เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็มากันอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเพราะว่าผมทำการเก็บนะครับตั๋ว เขาเรียกว่าอะไร ตั๋วกาชาพวกเนี้ยครบหมดแล้วนะครับผมเนาะก็มาเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยัง รู้สึกจะตั๋วกาชาไม่ครบเนี่ยมันจะต้องเล่นด่านคูลเลอร์ที่เป็นด่านคูลเลอร์สีอ่ะเราต้องฟาร์มตัวนั้นด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะทำคลิป แยกไหมเดี๋ยวขอดูอีกทีแล้วกันแต่ขอเปิดเซิร์ฟ Japan ก่อนเลยกันนะครับผมมาลุ้นกันว่า50ใบเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับผมก็ไม่รู้จะหวังอะไรนะครับผมไปกันเลยดีกว่านะครับผมไป เอาเฮ้ยมันมีขึ้นด้วยเหรอวะคืออะไรโอ้นี่ครับคือ คือจะหวังตัวอะไรอะมันก็แบบพวกนั้นอะมาไปกันเลยครับ ยืด มาครับมาครับผม มันไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมมันการันตีอยู่แล้วปะวะ มันการันตีอยู่แล้วนะครับว่าได้ LR แน่นอนนะครับแต่จะได้ตัวอะไรนะครับผมมาลุ้นกันครับ มาดี มาดูกันครับ ขอ LR อยากได้ไอ้เนี่ย LR Beta LR Beta กับนัปปะขอได้ไหมไว้ตัวนั้นอ่ะเอามาเล่นศึกชิงก็ยังดี <laughs> นัปปะเบจิต้ามา โอ้โห แม่งลุงแล้วมั้งน่ะ เมื่อกี้เหมือนจะลุงไปแล้วครับผม เฮ้ยตัวสุดท้ายไม่เอานะ <laughs> ตัวสุดท้ายไม่เอานะเพื่อน โอ้โหคือนิ่งครับแถวบ้านเรียกนิ่ง โอ้โห เฮ้ย SSR หลังตู้ก็ไม่มีเลยหรือ โอ้โห โอ้โหซ้ำจนไม่รู้จะซ้ำยังไงเลยนะครับผมตัวนี้โอ้ยเอ้ยนี่แหละอ้าว หรือว่ามันจะแบบ เปลี่ยนไงไม่ใช่นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวตัวอื่นมีตั้งเยอะแยะเฮ้ยเดี๋ยว คือกายผมรอ ECA เลยเหรอ ตัวนี้ก็ดีระดับนึงแหละแต่แบบนี่ โอ้โห เดี๋ยวนะจะได้อาตัวท้ายหรอไม่มีแบบว่า ก่อนหน้านั้นเลยหรือ ไม่ โอ้โหนิ่ง โอ้โหลิลิน โอ้โห หน้าตู้จริงๆเพื่อนๆ เฮ้ยหน้าตู้หมดเลย โอ้โห โอ้ยตายแล้ว ใช้คำว่าเกลือได้ไหมโคตรเกลือเลยแม่งเอ้ยเป็นตัวที่แบบ โอ้ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่โบแจ็คเลยครับผมโอ้ยอย่างเซ็งเลยนะผมใช้คำว่า อย่างเซ็งเลยละกันนะโอ้โหแบบ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โบแจ็ค นะครับผมอย่างเซ็งเลยโอ้ยตายแล้ว นะครับผมดูดิไม่มี LR หลงมาเลยกันเพื่อนแถมได้ LR ที่น่าจะกากที่สุดหรือเปล่าคงต้องรอเขาเรียกว่าอะไร คงต้องรอว่า มันจะมีกิจกรรมช่วงไหนไหมที่แบบว่าอาจจะเป็นเวิร์ไวปีหน้าไหมหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่โบแจ็คสามารถที่จะกลับมาพังงาดได้ต้องบอกว่าเป็น LR ที่กากมากๆเลยนะครับผมตอนนี้รอการ EZA อย่างเดียวนะหรือว่ามัน EZA แล้วผมจำไม่ได้มันจืดจางมากอะไม่คิดว่ามันมีอยู่ในเกมด้วยนะ <laughs> นะครับผมก็โอ้ยอย่างเซ็งเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ตัว SR ก็ใช้ไม่ได้สักตัวเลยเอ้ยมันจะบอกว่าใช้ไม่ได้สักตัวก็ไม่ได้นะตัวเดนคูดตัวนี้ก็ยังพอมีงานให้ออกนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็มาเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและ LR มากกว่า1ตัวไหมก็สามารถที่จะ แชร์บอกกันได้นะครับช่วงนี้เกมแบบโดคังที่ผมเกลือหนักๆเลยนะไม่รู้เป็นไรอ่ะเหมือนบอกว่าเอ้ยมึงพอแล้วไปเล่นเกมอื่นอะไรประมาณนี้นะก็แบบโอ้ย เกลือจัดเลยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม